ครับก็วันนี้นะครับทางงานจราจรสถานีตำรวจภูธรสัตหีบนะครับก็ได้รับนโยบายจากทางผู้บังคับบัญชานะครับให้มาให้ความรู้ให้ข้อมูลหรือให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การที่มีเด็กกรณีที่มีเด็กติดอยู่ภายในรถยนต์รถตู้หรือรถโดยสารสาธารณะนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อตัวเด็กนักเรียนในช่วงที่มีการเปิดการภาคเรียนภาคการศึกษานะครับ ครับก็สำหรับนโยบายที่ผู้บัญชาท่านสั่งการมาเนื่องจากมีกรณีศึกษาในกรณีที่อำเภอพานทองนะครับที่มีเด็ก นักเรียนติดอยู่ภายในรถตู้และเกิดเหตุเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจนะครับและทางสภ.สัตหีบเองเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นอีกนะครับจึงได้นำ ข้อแก้ไขหรือแนวทางการปฏิบัตินะครับมาสอนให้กับพี่ๆผู้ขับขี่รถตู้และเด็กนักเรียนที่โดยสารรถตู้มาโรงเรียนนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ให้เกิดความมั่นใจกับทางผู้ปกครองของนักเรียนครับผม
ผมจะมาทำกิจกรรม ออกจากรถตู้ครับ เริ่มอย่างแรกบีบแตร ออกจากรถตู้ เอาไม่ยากเลยครับ
แล้วทำไงต่อครับจากบีบแตรแล้ว
ออกจากรถตู้ เปิดรถตู้
เปิดประตูรถตู้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ออกไป
ครับผม มีประโยชน์ไหมครับวันนี้ครับมีประโยชน์ไหม
ประโยชน์
นะครับวันนี้ใครให้ความรู้เราครับผม
ครู
คุณตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ